ตัวนี้ก็เป็น อันนี้อันนี้เป็นซีรีส์นะฮะ เป็นซีรีส์ซีรีส์แปดร้อยสี่แต่ มันก็จะมีโมเดลแยกย่อยไป ตัวนี้ ที่จะให้ดูวันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ เป็นโมเดล อันนี้เป็นโมเดลนะ แปดศูนย์หก ซี แอล นะฮะ อัตราการจ่ายก็เหมือนกับที่ แจ้งไว้ข้างต้น ตัวนี้ warranty two year แต่ว่ามาเมืองไทยก็ลดลดลงไปนะฮะ เพราะกว่าจะมาถึง อุปกรณ์มาตรวัดน้ำมันสัญชาติ อเมริกันนะฮะ ตัวนี้เป็นแพคเกจจิ้งของเขาประมาณนี้นะฮะ ด้านในนี่ครั้งที่แล้วก็เคยพูดไปแล้วก็จะมีเรื่องถึง กล่าวของสรรพคุณว่ามันตัวเลขใหญ่มองเห็นชัดเจน มีการ จ่ายน้ำมันมีค่าความเที่ยงตรงอยู่ที่บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ไอตัว หมุนกลับเลขเพื่อที่จะให้มันรีเซ็ตเป็นศูนย์เนี่ยมีความ สะดวกรวดเร็ว มีตัวเลขรวมสะสม หก digit หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ หก digit นี่เขานับถึงตัวท้ายที่เป็นเศษด้วยนะฮะ ผลิตที่ไหน เป็นบริษัทเนี่ยนะฮะ ทัชจิ้วอยู่อินเดียนา เอ่อ อเมริกาเนี่ยนะฮะฟอร์ตเวล อืม อ่า ผมก็ไม่เคยไป เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะฮะ สวยเลยฮะ ตัว สีที่เขา ทำมาก็จะเป็นสีแดงเป็นหลัก ของฟิลไลท์ เดี๋ยวนะฮะ ผมเอากล่องออกก่อน มันก็จะมีคู่มือ อ่ะ ก่อนที่จะไปถึง ตัวตัวเครื่องนะฮะ มีคู่มือ คู่มือที่แนบมาให้จากโรงงานนะฮะ มันก็จะเป็น บอกว่าเป็น ยี่ห้อฟิลไลท์นะฮะ ซีรีส์แปดร้อย ซี เป็นมิเตอร์โมเดล โมเดลมันก็จะมี แปดศูนย์หก กับ แปดศูนย์เจ็ด ถ้า แปดศูนย์หก ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะฮะ บางท่านอาจจะสับสนว่า มันเป็นยังไงต่างกันยังไง เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวนี้ ตั้งได้ไหม ตั้งได้ไหมอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ตัวนี้ โมเดล ตัวนี้คือโมเดลแปดศูนย์หกฮะ ในนี้แปดศูนย์หก ซึ่งจริงๆแล้วมันแยกแปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ดอย่างไรเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในแคตตาล็อกสินค้าของทางบริษัททางโรงงานนะฮะเดี๋ยวผมให้รายละเอียดเบื้องต้นไว้แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงตัวที่ท่านเห็นเนี่ยมันจะเป็นแปดศูนย์หก อ่า แปดศูนย์หกสี่ แล้ว ตัว ตัวนี้มันจะ ต่างกับแปดศูนย์เจ็ดอย่างไร ผมให้ดูรูปนี้นะฮะถ้าเกิดว่าท่านอยากดู รายละเอียด เพิ่มเติม นอกเหนือจากนี้นะฮะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ PUMP PROGRESS ดอท คอม ได้นะครับ ตัวนี้ฮะผมให้ดูเทียบตัวนี้แปดศูนย์หกด้านขวานะฮะ ด้านซ้ายแปดศูนย์เจ็ดนะฮะ แปดศูนย์หก มันก็จะมีความต่างกันยังไง ตัวตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะฮะถ้าท่านมองเห็นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าไอตัวซีรีส์แปดร้อยเนี่ยมันเป็นซีรีส์ก็คือตัว รุ่นนี้ของของของมิเตอร์น้ำมันเนี่ย ของ บริษัท ทัชชิวเนี่ยยี่ห้อฟิลไรท์เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นซีรีส์เดียวกันตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวเดียวกันแหละฮะอ่า เอาง่ายๆตัวเครื่องเนี่ยตัวเดียวกันแต่มันแยกย่อยไปเป็นโมเดลแปดศูนย์หกกับแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หกนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ มีรายละเอียดเยอะกว่า อ่าเดี๋ยวผมให้ดู คร่าวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะฮะว่า จะเฉลยให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง นะฮะ ตัวเครื่องเหมือนกันนะฮะตัวนี้บังเอิญครั้งที่แล้วเราเราประกอบให้ลูกค้าส่งไปหมดแล้วเราก็เลยไม่มี ของจริงแต่ว่ารูป ครั้งที่แล้วเอาตัวแปดศูนย์เจ็ดมาให้ดูตัวนี้เอาแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หกให้ดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราดูรายละเอียดผมจะให้ข้อมูลว่าแปดศูนย์หกกับแปดศูนย์เจ็ดเวลาลูกค้าเลือกใช้เนี่ยมันมันต่างกันยังไงนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ